สวัสดีครับแชท วันนี้จะพาไปเกาะเต่าโดยการขึ้นเรือนอนครั้งแรกในชีวิต กับการดำน้ำดูเต่าทะเลใกล้ๆแค่หน้าที่พัก กับวิวรีสอร์ทที่มองเห็นทะเลทุกห้อง ทริปนี้ช่องDoolikeขอนำเสนอ taatoh seaview resort สวัสดีครับแชทผมโก้นะที่ช่องDoolikeรายการที่จะทำอะไรที่ชอบชอบอะไรจะพาไปดูวันนี้อยู่กันที่ หาดทรายรี มาทำอะไรมารอ ขึ้นเรือ EP นี้เราจะพาขึ้นเรือนอนครั้งแรกในชีวิต ไปเกาะเต่า 8 ชั่วโมงไปกลับนะครับ จริงๆนะขึ้นเรือเนี่ย3 ทุ่มแต่เขาให้เอารถขึ้นนะ2 ทุ่มตอนนี้เพิ่ง6 โมงกว่า ผมเลยมาขับรถมาเปิดคลิปกับวิวทะเลเฉยๆนะ โอเค นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเอารถเราขึ้นเรือลำนี้ นี่นะครับ ลงทุนขนาดนี้เพื่อที่จะเอารถตัวเองอ่ะข้ามไปเกาะ เต่าเพื่อที่จะขับรถตัวเองบนเกาะเต่านะ นี่ นอนบนเรือ8 ชั่วโมงนะเดี๋ยวเราไปรอดูกันครับไป เรือนอน ริมนู่น ริมข้างใน นู่นน่ะมันมีเลขบอกไหมล่ะตั๋ว
30 32
เออก็แค่นั้นน่ะ ครับนี่ก็เป็นที่นอนของเรากับเรือนอนนะครับในคืนแรก
นี่ก็มี
ได้ที่30กับ32ถ้าเกิดมาพร้อมกันเนี่ยเขาจะให้นั่งนอนคู่กันอย่างนี้โอเค เดี๋ยวผมไปถ่ายวิวข้างนอกให้ดู นี่ก็เป็นห้องน้ำแล้วก็วิวตอนกลางคืน พาดูด่านฝาเรือ
Yeah.
นี่เพื่อนร่วมทาง
Let's go.
Where you come from?
America.
อ๋อโอ เค
Where you from?
Thailand
Oh, สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เพื่อนร่วมทางเรานะ นี่ โทษนะครับความเร็วประมาณถ้าเป็นเทียบกับรถประมาณ4 กิโลประมาณ20ได้ไหมพี่ เดินเบานะครับ10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณนี้10นิดๆนะ ก็เรือจะนิ่มมากนะครับ
เดี๋ยว มันไปเร่งได้กันนอกที่มันในกอง
อ๋อเป็นเอาอันนี้เป็นในคลอง ก็เดี๋ยวเขาก็เร่งเครื่องอีกทีหนึ่งนะตอนที่ออกมาจาก ช่องคลองแล้ว เหมือนในเนี่ย Pirates of Caribbean อ่ะอ้าวเรือแตก
ถ้าเป็นได้นะกูก็จะนอนอยู่ข้างนอก
มีพวกเรือเก่าด้วยนะ
ไม่ได้นับก็แพ้นะ
มันแบบ เหมือนเอาเรือแตกเลย ครับนี่ก็เป็นเวลา ตี 3:50 นาทีเขาเปิดไฟแล้วนะเขาเปิดไฟแล้วใกล้ถึงแล้ว มาดู เห็นฝั่งแล้วครับ โหแบบ ก็เท่าอ่ะ มันเป็นเมืองอีกเมืองนึงเลยอะแบบเนี่ยไฟตั้งแต่นู่นอ่ะ ดูนะ นู่นอ่ะสุดนู่นเลยอ่ะ แต่ระยะทางคือไกลมากนะ ไปดูข้างหน้ากันเถอะ รีวิวการนอนคืนแรกนะครับ ก็จะบอกว่า หลับสบาย นะ ก็ผมนอนได้ประมาณนอนประมาณตอน5 ทุ่ม ก็ตื่นประมาณตี 3:30ก็4 ชั่วโมงครึ่ง นะก็ถือว่าเต็มอิ่ม นะครับของผมนอน4 ชั่วโมงก็เต็มอิ่มแล้วก็จะบอกว่านอนหลับสบายเพราะว่าเนี่ยเขาขับเดิน แบบเนี้ยตลอดเลยประมาณ15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าออกทะเลใหญ่นะตอนที่อยู่ในอ่าว10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันก็เลย แบบค่อนข้างนิ่มมากนะครับเรือบรรทุกเยอะนะแล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยว่าการนอนเนี่ยจะแบบคลื่นโคลงเคงไม่โคลงเคง หลับสบายนะครับ อีเขียวอยู่ไหนอีเขียวอ่ะ อีเขียวอยู่ไหน อีเต่าอ่ะ
อีเต่าอยู่ไหน เรานอนหลับสบาย
เอ้ยหลับนิ่งกิ๊บ ครับเรียบร้อย เรือมาถึงประมาณตี 4นะแล้วก็เราก็ เอารถลงเรียบร้อยแล้วเราก็กลับขึ้นไปอาบน้ำนะครับตอนนี้ตี 5กว่าๆเดี๋ยวผมจะขากลับจะขึ้นเรือ2 ทุ่มนะเดี๋ยวถ่ายรีวิวตอนกลับฮะ โอเคแล้วเดี๋ยวผมไปเที่ยวก่อนเดี๋ยวไปรอชมติดตามคลิปเที่ยวอีก EP หนึ่งนะครับไป
เลี้ยวขวาหน่อยวะนี่เหรอ
อืม
เป็นแกค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ดำน้ำหน้ากากและเสื้อชูชีพค่ะมีให้ยืมฟรีนะคะ
อ๋อ
หากว่าลูกค้าต้องการยืมติดต่อร้านอาหารแจ้งเรื่องห้องกับน้องก็ทำไปได้เลย
อ๋อได้เลยครับ ขอบคุณมากครับวันนี้เราอยู่กันที่
ร้านอาหาร
เกาะเต่าที่ taatoh seaview resort ก็คือเป็นรีสอร์ทที่เห็นวิวทะเลทุกห้อง
ว้าว
นะ ก็เดี๋ยวรีวิวให้ดู ทางนี้ทางนี้ทางนี้ นี่ครับบรรยากาศนะ ลงก็ไม่เท่าไหร่หรอกถ้าขึ้นนะ ถ้าขึ้นล่ะ ขึ้นให้เขาเอาไปให้ได้ไหม แต่เรารีวิวห้องกันซาโตะ ครับ
นี่ค่ะ
ดูนี่ ห้องเรา
พระอาทิตย์ตกตรงไหนอะ
นี่เราเล่นตรงนี้
ตกอัน
ฝั่งนี้อ๋อแต่ขึ้น
คือเนี่ยตรงนี้
อ๋อขึ้นตรง
โอเค นี่นะครับห้องเรานะ โอ้ โหอากาศแบบสวยมากครับวิวดีมาก ตอนนี้ผมมาถึงก็4 โมง5 โมงแล้วเดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อน โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้มารีวิวให้ดูเต็มๆ taatoh รีวิวรีสอร์ทไป อากาศยามเช้านะครับ รีวิวห้องน้ำนะครับ นี่ คือ feel แบบว่า นี่นะ ถ้าเราอาบน้ำแล้วก็นี่ ดูวิวได้นะ นี่ นั่งนี่ โอ้โห ของแท้ สุดจัด ครับ เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกัน แต่เช้าเลย
Oh, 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 oh. I just came to say hello. Oh, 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 oh. I just came to say hello. Oh, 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 oh. I just came to say hello. Oh, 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 oh. I just came to say hello. Oh, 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 oh. I just came to say hello. Oh, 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 oh.
Just came to say hello. Hello. I just came to say hello. I just came to say hello. Hello. I just
ครับ นี่ก็ เรียบร้อยกับการมาพักผ่อนที่ เกาะเต่านะครับ taatoh seaview resort นะครับ ใครจะมาก็มาได้ happy มากถามว่าชอบอะไรก็ชอบบรรยากาศที่พักที่เห็นทะเลนะ แล้วก็ลงน้ำก็อยู่ใกล้ๆนะครับ แล้วก็เดินว่ายน้ำไปโหชิลมาก แล้วก็ที่ชอบเลยนะ คือห้องน้ำที่ห้องน้ำแบบว่าเป็น open air คืออาบน้ำก็เปิดวิวได้อะเอาจริงๆผมติดเลยนะเข้าห้องน้ำผมเปิดตลอดเออ มันรู้สึกดีนะครับ แล้วก็ เราจะไปไหนกันต่อเดี๋ยวรอติดตามนะ
You did last night. I know you did what you did last night. You did last night. I know you did what you did last night. You did last night. I know you did what you did last night. You did last night. I know you did what you did last night. I can never tell what I wanted. I know you did what you did last night. I can never tell what I wanted. I know you did what you did last night. I can never tell what I wanted. I know you did what you did last night.
ก็เป็นที่นอนของเรานะครับมันเหมือนที่นอนสองชั้นน่ะนะ คิดง่ายๆเหมือนที่นอนโรงเรียนอะ ขามาเราก็ถ่ายแล้วแหละแต่ว่าอันนี้คล้ายๆกัน โอเค ก็แอร์เจี๊ยบนะครับเดี๋ยวเราดูกันพรุ่งนี้เลยนะ นะครับ ตอนนี้ก็เวลา ตี 4:30 ถึงเรียบร้อย รถออกไปหมดแล้ว ถึงโดยสวัสดิภาพบอกเลยว่า ขับนิ่มมาก หลับยาว นะ หลับตั้งแต่ 4 ทุ่ม ครึ่ง ก็ประมาณ 6 ชั่วโมงเต็มนะครับหลับๆตื่นๆนิดหน่อย แต่ว่านอนหลับสบายนะครับ ก็จบคลิปสำหรับการนอนเรือนะครับ ถามว่าชอบอะไรก็รู้สึก ไม่เหมือนที่คิดไว้นะครับ คิดว่ามันจะโคลงเคลงคิดว่าแบบน่ากลัว จริงๆไม่เลย ห้องน้ำก็สะอาดมากนะ แล้วก็นอนก็หลับสบายมาก ถ้ามาในรอบหน้าก็เหมือนเดิมมาอีกนะครับ โอเค ก็ทริปนี้ ลาไปก่อน เดี๋ยวเราติดตาม ในช่องDoolike ไป